สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ เราก็ได้ยินเสียง มอเตอร์ไซค์คุ้นๆโอ้รถผู้ใดน้อมาล่ะพุ่นนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วโอ้ ทีมวัยรุ่นมาแล้ว นี่แล้วก็ พี่ลงนั่นเองโอ้ยหายไปไหนหายตาไปแสบ่เห็นตั้งหลายเมื่อ เนี่ยทีมงานเพื่อนน่ะ บ่พอกันตั้งหลายเมื่อ นี่พี่ลงก็ตัดไม้ไผ่มาให้เด้อเนี่ย เห็นบ่
นะครับมึง เมื่อนี่ล่ะ
โอเค
กำลังพากันขึ้นอยู่
นี่ ตอนนี้ก็ ปกติเพื่อนจะขับรถเดินหน้าเด้ออันนี้ขับรถถอยหลังแล้วเนี่ยโอ้ยมีความสามารถเนาะ นี่ ไม้ไผ่มาแล้วพอแล้วพี่ลง นั่นละมางานละ นี่พี่ลงก็เอาไม้ใหม่ บ้านเพื่อนไม้ไผ่หลายเป็นกอ ย่างหลายเลย
น้ำท่วมก็หลายกว่า
น้ำท่วมก็หลายกอ นี่ เอาไว้ฟังพี่พี่เดี๋ยวรถดินเพิ่นสิมาอยู่ นี่ พี่ลงก็เอาไม้มาให้เด้อเดี๋ยวพี่เพชรถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนขนก่อน เพราะว่าส่วนที่ท้ายแล้วเพื่อนก็ขนแล้วพอดีละ เพื่อนน่ะเอ้ยมาฝากกันหลายเมื่อยิ้มปุยปุยเพื่อนน่ะ ใกล้อยู่มื้อนี้บ่แดด แดดบ่ปานใด
เพราะว่าพายุที่มามันคือ แดด
มาอีกแล้วบ่
นี่ ว่าวันที่ยี่สิบ ฝนที่มาอยู่
อื
เจ้าเจ้าคือห้องได้ยินเสียงห้องอยู่ไหมครับ
มมาอีก มาอีกแล้วพายุ
แต่ว่ามัน
นี่ถามว่าเอาไม้นี่มาเฮ็ดหยัง อยากรู้ไหมพี่เพชรมีคำตอบให้ นี่เอาไม้ไผ่มาปัก ปัก ตรงนี่ไหมให้เป็นเคลื่อน เคลื่อนกันก็ยังเงินปักเป็นเป็นแนวมันไปลง สักลงเป็นล่ำเป็นล่ำเลยนะ นี่แหละเป็นแนวมึงนี้พ่อ <coughs> เวลาเอาดินมาลงดินจังสิบ่ได้ สไลด์ออกไปไกลไหม
ครับ
นี่ ตอนนี้ก็โอ้มีแถม
คันมันบ่พอจังบอกผมไม่มันนั่น ตัดข้างทิ้งไว้ในป่าก็มีอยู่
ครับ ไม้ไผ่เพิ่นหลาย อยู่สวน มีแตะกอบักโอ้โหยังไง นี่ตอนนี้พี่ลงก็ลงไม้เสร็จแล้วเด้อว่าสิไปซอยเพิ่นเลยบ่ได้ซอยซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอซะให้ซอยซะอันมันจัง นั่นเอาได้ ซอยลำหนึ่งก็ยังดี นี่มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันเด้อเดี๋ยวพี่ลงมี
ครับ
อีหยังมาให้อีกรอบบ่ายแต่ว่าตอนนี้
ปี ปีไม้ไผ่กับบัวสวรรค์
บัวสวรรค์ บนบัวธรรมดาได้บัวสวรรค์
บัวสวรรค์พร้อม
อืม
<laughs>
ว่าแล้วก็หัวเราะ
ดอกไง
ดอกง่ายความโอ้เดี๋ยวมาตามดูเด้อรอบเย็นเพิ่นมีอะไรมาฝาก บัวแดงต้องแบ่งมันบ่พี่ลง
ครับมันต้องแบ่ง
แบ่งแบ่งออกอ๋อเอามีดปาดออกนี่บ่
คันเฮาลงกว่าเดียวมันมันบ่ค่อยขยายมันบ่ค่อยแพร่
อืมขวานบ่ไง
ครับ
อืม
มันก็สิอยู่แต่จุดเดียวมันเล่นเนี่ย
เป็น เป็นเกร็ดความรู้อีกความรู้หนึ่งเด้อว่าบัวแดงเวลาเขาเอามาลงในน้ำ จังซี่แล้วก็ต้องแบ่งออก
ครับ
แบ่งให้เพิ่นปลูกได้หลายๆมุมเนาะ
ครับ
หลายๆจุดนำ นี่ตอนนี้ก็เพิ่นนะยืน แอกท่าอยู่เพิ่นนะ <laughs> โอ้ยบ่พอกันตั้งหลายมื้อวันเป็นอาทิตย์เพิ่นว่า ป้างมันไปไสมาก็บ่เห็นหน้าเห็นตา
ไปเฮ็ดสวนอยู่ครับ
อืม
น้ำท่วมไปเคลียร์ของแหน่
แม่นบ่เนาะ <laughs> โอเคขอบคุณคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่ๆเด้อขอบคุณพี่ลงครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย